Yeah. You feel that? Kid, please. You're gonna make my soul into Swiss cheese. Nah. Yo, when the world feels dreary and cold and people trying to shoot holes in your ethereal soul, acting nasty like some bacterial mold, whatever happens, let it go and people flapping their gums, it's hard to listen when you feeling more broke than the two-party system. But loving where you at, that's the true art of living. Stop grasping, let it go and I got stress.
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมแจ้งวัฒนะนะครับ เช้าๆแบบนี้ ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถคันนี้ครับ กับ FC ที่เดินทางมาจากพระประแดงนะครับ กับรุ่น Space Cab 1.9S นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้กับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้ครับ รถที่ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองนะครับ คันนี้ลูกค้าไม่โหลด ก็เป็นอีกหนึ่ง step ที่ลูกค้าบอกว่านำไปใช้งานจริงๆนะครับ รถไม่โหลดก็คือค่อนข้างจะขับง่ายอยู่แล้ว แต่ก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับสำหรับการไม่โหลดนะฮะสำหรับรถเดิมๆแบบนี้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้ให้ชมนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งฮะวันนี้ส่งมอบรถยนต์ที่ โชว์รูมแจ้งวัฒนะ นะครับผม สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นรถรุ่น 1.9 เกียร์ธรรมดาเกรด S นะครับสีเทาแลมโบคันนี้การตกแต่งรับรถจบตามโปรฮะ29,000 บาทเท่านั้นนะครับ การตกแต่งคันนี้นะครับก็คือใส่ล้อคันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ SSR นะครับยาง 255 50 คันนี้ไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับล้อแม็กทั้ง 4 ล้อใส่ขนาดเท่ากันหมดนะครับ การตกแต่งแบบนี้อยู่ในเงื่อนไขโปรโมชั่น 29,000 บาทนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่าน ก็เลือกการตกแต่งแบบลูกค้าท่านนี้ได้เลยนะครับเขาบอกได้เลยนะฮะการตกแต่งรถใหม่ป้ายแดง ลูกค้าสามารถออกแบบการตกแต่งรถของคุณเองได้ อย่างเช่น ลูกค้าท่านนี้ที่ชอบการตกแต่งทรงแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเลยก็ได้ครับ ขอบคุณ
ขอตัวนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ อันนี้เดินทางกลับเลยเนาะ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เข้าไปข้างในก่อนครับ
ที่ตรงหลังคานะครับผมจอดได้เลยครับ อันนี้บอก
ขอบคุณนะครับครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่เช้านี้นะครับกับลูกค้าเดินทางมาจากพระราม2แถวพระประแดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า ทำเรื่องเข้ามาเคสนี้ลูกค้าดูผมมาทาง TikTok นะครับ TikTok เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ผมได้ลงมือไปทำและทำช่องทำอะไรนะครับก็สามารถติดต่อได้หลายช่องทางเนาะ YouTube Facebook TikTok ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนก็ เข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะครับยินดีบริการนะฮะเคสนี้รับรถจบที่ 29,000 บาทนะครับลูกค้ามีรถเก่าอยู่แล้วก็ มีส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทเท่ากับเคสนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียงแค่ 19,000 บาทเท่านั้นนะครับได้ขับรถใหม่ป้ายแดง เครื่อง 1,900 ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ รถสวยด้วยได้ตกแต่งรถของตัวเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยฮะยินดีให้บริการนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ